สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูยำไข่ดาวกันค่ะ นำไข่ไก่ไปทอด 3-4 ฟองนะคะ ทอดให้ไข่ขาวกรอบนิดนึง ไข่แดงไม่ต้องสุกมากค่ะ แล้วก็พลิกกลับอีกด้านด้วยนะคะ นำไข่ดาวที่สุกแล้วมาหั่นให้พอดีคำค่ะ ต่อไปมาทำน้ำยำกันค่ะ มีพริกซอย เติมน้ำปลา เติมน้ำตาลเคี่ยว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ซอย หอมแดงซอย มะเขือเทศ และผักขึ้นฉ่ายค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ นำไข่ดาวที่เราหั่นไว้แล้วลงไปค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน